ดรั้วมัน
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายกินข้าวกับพี่กับน้องเด้อพี่ยาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพอกับช่องยายบันคือเก่าจ้า
มาเด้อส้มตำ ส้มตำปูถั่ว
เปิดเปิดแล้วบ่ เปิดแล้ว
มันก็เปิดอะไรล่ะแต่ว่าตะกี้มันเป็นเครื่องไฟเรื่องเหลือง
มันโหลดบ่ได้
คันนี้มาโหลดมันจะบอกว่ารออัพโหลด เป็นเครื่องไฟ
เออ ตาเนี่ยเกี่ยวมัก
อืม
เนี่ย
เนี่ย
ปลาแดก
ของดี
ของดีก็สีไปตัว
อืม
เนี่ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ
จำน้อง
เขาบ่คือ
อืม
อยู่ในกล่องไง
เมื่อไหร่นี่เหรอ ที่เบิดครึ่งกล้อง
แบบมือว่าเขานั่งมันเลย
หืม
ทำมือ
บ่มีข้าวเหนียวจะให้เลยที่ของมีแต่ข้าวเจ้าเลย
บ่
ไปหน้าเขาเจ้า หน้าเขาเจ้า
ไปกินน้ำข้าวเจ้า
หน้าสมองด้วย
เพราะว่าจังสิกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวมัน
กินข้าวซื้อเอาแซ่บดิ
มันแข็ง
แม่น
เพราะว่า
นี่
มันเกี่ยวใส่กัน บ่เกี่ยวมันมักเกี่ยวใส่กัน มันเกี่ยวคนละเทียกับสามมันอยู่ในหันล่ะเม็ดมัน
มันก็ปนกันคือเก่าอยู่
อืม
มันก็ ไม่สิเกี่ยวกันก็ไปเกี่ยวคนอื่นมาคือเก่าเนาะ
หน้าตรงนั้นมันก็บ่มัน
เกี่ยวเกี่ยวบ่ตึงอยู่
อืม
ทีก็เถาะ
แบบว่า
แซ่บเลยสิปลาแดก
อยากจะทำให้จบ
เห็นตอนคนอยู่กรุงเทพเห็นตอนปลาแดกว่ามันเห็นดำม่วงบ่
นะ
ตำบักหุ่งบางคนก็ถามหาตอนปลาแดก
บ้านเฮาอยากกินไปแล้วไปแล้วขาวอะไร เกลียดนี่เลย ไม่กิน
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ตีมาขอน้อง ผู้นี้แกนว่า
เนี่ย บอกเล่าใส่ก่อน
ไปกับปลาขาวเนี่ยมึงมีกลุ่มมาของไปบอก โอ้ย
เกี่ยวว่า
บอกมองมันเลยกูมันกับเขาอีนั่งกับปอกปลาพันไง
เมียเปีย
มันก็ตอนสองตอนนะสองตอนกับก็ได้ เกลียดเหรอ
ตอนตั้งกับอะไรไว้ด้วย เขาหมดที่เลยนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวไปรวดไปทางเข้าคน
เป็น มีคน
เนี่ย
จบไปนะ
อืม
ไม่ได้
ผมมาผมเข้าหรอก
ไม่เสียเขา
ไป ไปไม่บอก
เลยลองนี่ ทำเพื่อลอง
มันเสียงบ่เวอร์
ว่าสิปวด
ตะกี้เห็นแต่ยายจันยำเขาอยู่หน้าทางหน้าเนาะอันนี้มาปล่อยของ
มันคิดก่อน มันก็เผ็ด
ทุกบ้านเฮาร้องเพลงมีอีนาง มีแค่ นี่แหละร้องเพลง
อีหยังก็เฮ็ดกินคือกันไป
ทุกมันร้องบ่ดีเขาบ่ม่วน ทุกอื่นคือว่าจะว่าหายว่าห้อง
เดี๋ยวนะครับเตี้ย
อืม
เห็นได้ยินบ่เขาเขาหลอกมา
โอ้ยแต่ว่าจะมาอยากอายไหม
โอ้ว่าจะหรอว่ากัน โอ้กูจะได้ไม่เลยสิ
แล้วเขาจะหาเรื่องเตรียมตัวแล้ว
อืม
ไม่ไปลงเพลง
แต่น้ำหมูเขาบอกมึงร้องเพลงมาพง โอ้ยจะมาร้องว่าเจ็บจังมาตกเวที
อันนี้เพิ่นบุญเพิ่นมื้อใด
เออ
มีการเต้นซื่อ
เอากระดูกมาเฮ็ดบุญบ้านบ่ติ
โอกาสเสียแล้วมื้อนี้เพิ่นห่อข้าวต้ม
พ่อแม่คือสิอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวผู้ลงด้วยอืม
พ่อแม่คือสิหดหูใจเนาะ ลูกไส้เหลือแต่กระดูก
มันไปสู่ซ่อมของใครตัว อันนั้นไปเราถือซ่อมจะเสียค่าใช้จ่ายเองเลยอ่ะ
เขาตายอยู่เกาหลีเนี่ยเฮ็ดบุญหา
นะ
เขาอยู่เขาอยู่แต่
เขาตายอยู่เกาหลี
เออ
มันเกาหลีเหรอ
ตายแบบไม่รู้ตายแบบไม่รู้
ไต้หวัน
อยู่เต้าแบน
แล้วเขาไปถูกต้อง
แล้วเขาตายแบบไหน
นั่งกินข้าวกินเหล้าน้ำกันหลายคน
ได้ เออ
อย่างที่มาบ้านนี่ละดูสัญญาแล้ว
อืม
เนี่ยมันช็อก เพิ่งไปเขาว่ามันเป็นโรคหัวใจนั้น
กินอะไรนะ
ดีอยู่
เรา
เดี๋ยวก็ได้เงินได้เงินบ่หลายเดือนหลาย
ไม่ได้หรอกเพราะว่า ไม่ตายในไม่นั่งหนาที่
มันตายโลกเด้
ไม่ตายในงาน
ไม่ได้ตายในงาน
แล้วก็ สาวผู้ชายใจลุงหม่ำเนี่ยใจรถรถตามใจ แล้วเดี๋ยว
ผู้ชายอยู่กับว่าใจแบบบ่รู้
เดี๋ยวได้เงินขับเนี่ย
อาจจะอยู่กลุ่มแรงงานอาจจะหายอยู่
เลี้ยงลูกให้จบ แต่แล้วก็ผัว
บ่บ่แข็ง
แต่แล้วก็ผัวเพิ่นก็ได้เงินตลอดกินเงินเดือนตลอด เลี้ยงตัวลูกสองคน
ไปดูยูทูบ ยูทูบเข้ามาก็คือ
ยูทูบบ่เนี่ย
อืมไปดูยูทูบ ผมมีขากล่อง
จำตอนมาแดกแซ่บ จำตอนประแดกแล้วบอกพี่หากลับ
น้องจุมา เลยสั่งสั่งกับปวดหัว เขามีปัญญาแก่
เออ อันเนี้ย
อืม
มึงถามพี่ใหญ่มึงเบิ่งแบงกูก็ไปไล่หม่องคือกันตัว กูไปผู้เดียวกูก็ไป
ปลาแดกครับฉีกปลาแดกเด้อ อู้สุดยอดเลยครับ
ไปแดกปลาขาว
ปลาแดกปลาขาว มามา
กูไปผู้เดียวกูก็ไปกูใจหายหลาย กูไปหาศูนย์เขาเขาก็บ่รู้คือกันคือมึงว่าล่ะ
ฉีกเลยครับฉีกฉีก
เขาไม่รู้ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้ว่ามีปัญหา
ตามนั้นเขาว่าเขา จะไปป้าไปเฮ็ดที่หยัง
บ่รู้อยู่ประเทศเขารู้อยู่ นั่นแหละรุ่นที่เขารู้
ก็เลยบอกว่าป้าเฮ็ดคลิปเดียวป้าอย่าเฮ็ดไปทั่วไหนเด้อพะนะว่า
อืม
ผู้ผู้อยู่ในขนาดอยู่ในศูนย์นี่ ศูนย์ที่แท้เออศูนย์วัดทุกพ่อ
พี่จะไปเบอร์ทั้งสองเหรอ
อืม
พี่ไปเบอร์ทั้งสองเหรอ
บอกนึงนะกินตำหูนี่
อุปกรณ์ว่าไปถึงเออบอกว่ามันใครอยู่มันน่ะ
ดาวว่าเขาตำหู
ตำหุ่ง มันบ่จังซี่มันเป็นแหลกๆ
เจ้ามันไม่มีพี่คือบอกว่าบอกพี่เนี่ย
มันตำเอาเอง
บอกพริกพอดี
แซ่บไหม
บอกพริกแหล่เขาเก็บบอกพริกแหล่อยู่ห่างเงี้ยเขาบ่แก่
เขาเก็บบอกพริก
บอกหมอมันมาจากหน้าหน้าวัน
ตำหุ่งคือ คือบ่แซ่บ
โอ้มองเรามาตั้งนานละ
อ้าวเก็บมาจากทางหนึ่งตัว
เออ
บอกมันเก็บมันก็เอาเก็บเก็บแบบพริกพอดีเลย
มันจะว่าเก็บบ่บ่พี่พี่พี่ขาวกันไหม
ตำปลาแดก
มันพี่ขาวแล้วมันแซ่บ
เก็บเอาคันหนึ่ง มาเก็บเอาอีกคนถ้าบ่ได้มาอีกเอาไป
ว่าจะไม่อยู่ในวันที่สองจะไปอยู่ว่า
วัน
วันที่สองอะมันไป
ไปมาไปมาไป
อียุ้ยว่า ฉัน
ว่าไปไม่ได้ดอก
อืมบอกเขารู้เขาก็ไปเขา
มันไปอยู่แล้วล่ะเจ้าไปใส่เจ้าให้ฉันได้เกี่ยวหยาเนี่ยสองกูเจ้าแบกว่าไหวหรอก
อืม เขาไปเลย
แม่อียุ้ยว่าบอกให้มันมาเอาน้ำขิงเด้อมันว่า
ไม่เคยบอกเขาไว้ดอก
อืมมันบางคน
มันไปไว้พุ่นหลานนั่นกินก็ได้
บ่ต้องมันไปนำ มันเกี่ยวมันเกี่ยวไปนอนอยู่ของมัน
อืม
เรื่องราวดีกว่าหรอกนี่คือ
เขาก็บอกคือพ่ออีดุยนะ
มันว่ามันมันมันนั่นหลาย โพด
กู
อาจจะว่าไหวมาก
กูขึ้นอย่างมึงอยู่
ใจได้มากแม่ก็เลยบอกมันดอก
เออ
กูขึ้นอย่างมึงอยู่กู
บอกว่าป้าพุ่นละเด้อยุ้ยสิมาเอาน้ำขิงดอกบอกอันอีบอกอีแม่บอกแม่แน่บ่ต้องมันไปนำดอกมันไปไว้บ้านยุ้ย ไปโตนมันว่าซั่น
มันจะมากก็สิไปเอามัน
จะได้มา
มันไปอยู่น้ำมันน้ำเวทมันอยู่น้ำมันไอ้คน
จะได้มาก็เลยไปเอา
บ่ยากดอกอียุ้ยว่าเดี๋ยวยุ้ยสิเบิ่งมันดอก
เจ้าก่อนมามั่งไปซอยเจ้าข่อยมาหุ่นละ
เออมันเล่นร้อนอีกแล้ว
เขาจะไปบอกเขาไว้ดอก อืม
ไปบอก
ไปซอยแล้ว
ไปบอกเตรียมไปรถเตรียมไปเนิ่นๆน่ะ
เพราะว่า
แล้วหลายมือกับฝากมาไว้ก็พยาบาล ได้หรอ
เดี๋ยวฝากหมอไปเลยเราบอกบ่ได้ยินหมอก็จะได้
แล้วพยาบาลเขาฝากไว้อะไรหรอ
เรา
เขาก็เที่ยวไปเบิ่ง
โอ้ต้องฝากแล้วดอกเลยตัวเราอยู่นำเราไปโลด
เจ้าก็ได้
ถ้าเป็นเราบ่ได้ยินเพราะตอนใดทำหนึ่งคะแนนเนาะ
มันจะดาวหมอ
อันนี้ก็บ่ได้ยินครับคน
มันสิเป็นแต่ละตัวโพด เอามันไปฝากไว้นำอียุ้ยล่ะอียุ้ยว่าแต่มันสิเบิ่งดอกมันอยู่ได้น้ำขิงน่ะอยู่กับอียุ้ยน่ะ
ฝากมันฝากเลยอยู่ดอกแต่ว่า มันคือคนมีพี่พี่น้อง
เรียกตนเนาะ
อืม
อียุ้ยมันน้ำขิงมันอยู่กับอียุ้ยได้
หมอเขาเบิ่งดีแล้ว
ว่ามันหาอีมันอยู่น้ำยุ้ยมันลือีอยู่ลึงลึงเขาอยู่ ก็อ้ายมันก็ลึง
เขาพาลูกไปซอยอ่ะ
จะสิจอจะสิพาเพราะว่าเขาว่าจอล่ะ
หมอเขาจ่อเอาเรื่องแล้วนี่เขาไม่ได้พาเนี่ย
เดี๋ยวว่าภาคเดี๋ยว
บ่แล้วเขา
ภาคไงเหรอ
อันนี้มันเป็นก้อนเนื้อนะมันต้องผ่า
นะเขาเจาะ
เขาว่าเจาะ
หืม
หมอเขาว่าเจาะ
เขาเจาะเอาเรื่อง
จอ ถ้าแม่นจอก็ได้อยู่หรอก
เขาเจาะแล้วเขาก็เขา
ว่า ถ้าถ้าหนูเรียนมานะเรียนมาไอ เรื่อง มันต้องมันต้องมีหมอเฉพาะทางยายถ้าหนูเรียนมาแบบนี้นะหนูจะเจาะให้วันนี้เลย
อืมมันจอก็ได้อยู่หรอก
เพราะว่า
มันจอมันจอได้
หมอหมอเฉพาะทางเขาจะเข้าวันนี้แต่เขาจะเข้าหกโมงนู่น
อืม
บางทีจะรอได้ไหมล่ะ
เขาเจาะแล้วก็สูบออก
อืม แต่ว่าของข่อยกับผ้านะดาว
ลองจับมันนิ่มๆดิมันเป็นนิ่มนะ
ของเราแข็ง
เนี่ย กำลังไทยกันเลย
จะสิจอจะสิพา เจ้าก็อยู่กับหมองนะบอกหมองมันเฮ็ดซอยอยู่ดอก ไม่เฮ็ดผู้เดียวดอก
มันเขาอยู่เขาสิเขาเดี๋ยวจะ
ไม่ใช่บอกง่ายได้สอ ก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าอย่างก็ไปซอย
อืมคือบ่ได้ นั่นแห้งอย่างของบันได
เบียกไก่ให้เฮ็ดเบียกต้นน้องปูเขาสิได้ซอย ก็เบิ่งกันยามนี้ล่ะบ่เบิ่งกันยามนี้จะไปเบิ่งกันตอนตายติ
ก็จะไปบอกมันไว้ดอกวันที่สิบสองให้มึงออกวันที่สิบเอ็ดนี่ล่ะให้มึงออกไปนอน
อ่า มัน
น้ำพอพุ่มพุ่น
เจ็บป่วยน่ะมันบ่เรียกสันวันนะมันบ่เรียกทุนเรียกมีมันมีคนละเที่ย
มันก็บ่มีผู้ใดเนาะลูกกับพ่อปานนั้น
ว่าบ่ปานนั้นมันก็ไปเฝ้าบ่ได้ดอกหมู่นี่ มันบ่เข้าใจดอก
อันนั้นขอจังอยู่จังโคราชขอปฏิมาดอก
ไปสละเอรบุญเอาท่าน
บ่แน่ดอกท่านกันไม่ว่าเราอยู่หลายมือ กูสิมาเปลี่ยนจังมือดอกเพราะว่ากูบ่ได้เสียค่ารถดอก กูสิมารถไฟบ่ลงบ่อยไงเลย บัตรกู
เขาก็สิเขาเกี่ยวเกี่ยวกับน้ำทุกคนจึงออกมาบนละล่ะ เดี๋ยวบอกว่าพี่น้องมันมาแม่นแนวมีตอนนี้ตอนต้นใจ
เอาตัวเดียวกินนั้นเบิด
มันต้องมีไหวพริบตัวมีแต่บ่มีคนมีไหวพริบ มันสะดวกอุปะสะดวกสละ มีสูงแล้วจริง ก็ดูได้
มันมีคนปอบมันก็อบอุ่นกันคนเฒ่า
โอ้ย
คนแบบนี้มันจะกินข้าวกับเจ้ามันนั่นใส่ตู้เย็นไหม
เป็นอะไรมันแล้ว
ไปเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายเนี่ยเด้อจ้าเด้อ